สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้ตามเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่จะมาปลูกมะเขือ และคำหนึ่งที่จะนำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือ การปลูกยาก ดูแลง่าย การปลูกง่าย ดูแลยาก คำเหล่านี้สองคำสองประโยคนี้ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับ วันนี้จะมาทำให้ดูว่าการปลูกยาก ดูแลง่ายอย่างไรนะครับ แล้วก็การปลูกง่ายดูแลยากอย่างไร ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ก็คือหลุมที่ผมขุดเตรียมไว้ หลุมตรงนี้ก็จะมาปลูกนี่มะเขือยาว มะเขือยาวม่วง นะครับ ก็ขุดหลุมใหญ่พอสมควร นะใหญ่กว่ากระถางนี้อีก เมื่อขุดหลุมเตรียมหลุมเรียบร้อย ผมก็จะมาเตรียมการเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม ใส่ใบไม้ที่มันใกล้จะเน่าใกล้จะผุจะพังแล้วล่ะใกล้จะร่วนใกล้จะเน่า ใกล้จะผุหาใส่ลงไปนิดนึง หลังจากนั้นก็ ใส่อันนี้ครับ ผักปุ๋ยคอก ที่มันเย็นตัวลงแล้ว ที่มันเก่าแล้วที่มันย่อยสลายดีแล้ว ใส่ลงไปลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อเตรียมการรองก้นหลุมอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็มาดูที่ต้น พืชที่เราจะปลูก นะ ใบมะเขือมันเยอะเกินไปผมก็จะตัดออกก่อน นะครับ ก็จะตัดออกก่อนก็จะเหลือประมาณนี้ เอาไว้ปลูก ทีนี้ก็จะเอาออกจากกระถางที่เราเพาะ เห็นรากนะครับรากสวย ก็เอาวางลงไปเลยครับ วางแบบนี้ วางแบบนี้แล้วเราก็ เอาดินลงไปหน่อยนึงก่อน ดินลงไปหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยมูลสัตว์ หรือว่าปุ๋ยคอกที่เรามี โรยด้านข้าง แบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวมันเค็มท่านผู้ชม เพราะมันผ่านกระบวนการหมักอะไรมาเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กบหลุม นะ กบหลุมเสร็จเรียบร้อย นี่มีหลักอยู่ นะครับเตรียมหลัก มาปักไว้เลยครับ ปักไว้เลยเผื่อไว้ นะครับเผื่อไว้มะเขือมันโตขึ้นมา เราก็เอามาผูกติดหลักนี้ ไม่ให้มะเขือเราโยกไปเอ็นมา สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็น ผ่านสายตาไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมการ หรือว่าทำเกษตรแบบประณีต หรือเป็นการปลูกแบบยากๆ ก็คือเตรียมการตั้งแต่หลุม รองก้นหลุม หาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมารองก้นหลุม โดยรวมถึงเศษใบมงใบไม้ เพื่อให้มันย่อยสลายในวันข้างหน้า ก็จะเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารให้กับพืชที่เราปลูก หลุมที่ขุดกว้างออกไปนี่ก็เพื่อที่เนี้ยท่านผู้ชมเพื่อที่เราจะได้ใส่ดิน นะใส่ดินแล้วก็ใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เวลารากมันขยายหรือแตกตัวเนี่ย มันจะได้แตกตัวออกไปได้ง่ายได้ไว เพราะดินที่เราขุดเนี่ยมันยังอ่อนยังนิ่มอยู่นะ มะเขือเราก็จะเจริญเติบโตได้ดี อันนี้คือการปลูกแบบยาก แล้วเราจะดูแลแบบง่าย ดูแลแบบง่ายก็คือ ต่อไปข้างหน้าเราไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆ เพราะมันเราฝังไว้ในดินตรงนี้ละนะ ฝังไว้ในดินตรงนี้ เราก็จะมาจัดการเรื่องข้างบน เรื่องแมลง เรื่องมด เรื่องเพลี้ยแป้ง เพลี้ยอะไรต่างๆ ที่มันจะมาเกาะมากิน มาดูตรงนี้ แต่ถ้าเราปลูกง่าย ขุดดินปุ๊บปลูกเลยนะ อันนี้จะต้องดูแลยาก เพราะว่าข้างล่างเราไม่ได้เตรียมการอะไรเลย มีแต่ดินกับมะเขือที่เราปลูก เพราะนั้นเราจะต้องมาประคบประหงมตอนที่ต้นกล้าเราติดแล้ว จะต้องมาพรวนดิน ต้องมาใส่ปุ๋ย ต้องมาดูแลหลายกระบวนการกว่ามะเขือเราจะโตจะงามนะ สู้เรามาเตรียมการให้มันยากๆ แล้วเราจะสบายภายหลัง นี่เขาเลยพูดว่าการปลูกยากดูแลง่าย การปลูกง่ายแบบคนขี้เกียจขุดปลูกขุดปลูก แล้วจะดูแลยากครับท่านผู้ชมครับ ท่านพี่น้องเกษตรมือใหม่ เกษตรอินทรีย์อะไร เกษตรอะไรก็แล้วแต่ที่ทำกินปลูกกินในบ้านในสวน ถ้าสนใจวิธีการนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ